สวัสดีครับผมนี่ก็เตรียมส่งรถนะครับผมมาดูพี่ใหญ่กันบ้างครับ M7508 ครับ อันนี้ลูกค้าจาก อำเภอชานุมานอำนาจเจริญครับผม ไอเฮียลานมันครับ บินตรงมาซื้ออยู่ที่คูโบต้าศรีเมืองยนต์อำเภอตะการพืชผลครับ M7508 เฮียซื้อสดครับผม ราคาเงินสดประมาณ1.2 ล้านนิดๆครับผมหักส่วนลดเนี่ยหักส่วนลดส่วนหยังแล้วเหลือประมาณ1,100,000นิดๆครับ เป็นรุ่นใหญ่อีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีครับผม M7508 สวยงามครับผม เป็นรุ่นใหญ่ครับผม เป็นรถที่ค่อนข้างขายดีในช่วงนี้ครับ ติดตั้งใบมีดดันดินแล้วก็ผาน3ครับ 263J ตัวนี้ก็ใส่ได้ทั้งผาน3ผาน4นะครับผมแต่ว่าลูกค้าเลือกเอาผาน3นะครับ ล้อใหญ่มากๆครับ ขนาดล้อ 18.4-30
เป็นยังไงดอก นี่รักสำรองที่ปานไทยนี่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมครับผมนำไปส่งวันนี้ครับ ที่ 11 มิถุนายนครับ ว้าว คูโบต้า M7508 สวยงามครับ ขอบคุณลูกค้าจาก อำเภอชานุมานครับอาเฮียลานมันครับผม จัดสดเลยทีเดียวครับ เบิ่งบรรยากาศ กำลังใส่ผานครับผม อันนี้เป็นผานขนาด 26 นิ้วนะครับ 3 ใบ 263J ครับ ใส่ได้ก็คือ 70 75 ใส่ได้ครับผม ได้ โปรโมชั่นดีครับช่วงนี้ครับผม โปรโมชั่นดีไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนลดไม่ว่าจะเป็นเงินซอยดาวนะครับผมโปรโมชั่นมากมายครับ รุ่น L
ข้าเบิ่งขาขาย
นะครับ
ต้องหาเบิ่งไงแน่พวกนี้
รุ่น L ก็ดีครับผมรุ่น L ก็จะมี L 32 L 40 L 50นะครับผมแล้วก็รุ่น MU ก็จะมี MU 49 MU57 ครับแล้วก็รุ่น M ครับ M62 M70 M75 M88 M98 ครับ M108 มีโปรโมชั่นที่ ค่อนข้างดีครับผมถ้าพี่น้องเขา หรือว่าท่านใดอยากสอบถามโปรโมชั่นนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0878024463 ครับ ช่างดำรับสายครับผม เป็นทั้งสร้างเป็นทั้งเซลล์ครับผมในผู้เดียวกันครับ เต็มพอดี <laughs> นะครับ กระส่งอยู่เรื่อยครับรุ่นใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็น75ไม่ว่าจะเป็น88 98นะครับ ส่งอยู่เรื่อยครับ
มามาเข้าดีวะ ผ่านบักขี้เมาออกดิ เพื่อนบักขี้เมาเสีย
มันอยู่ด้านกลางอยู่มั้ง เขาห้อมกลางพอดีเลย
ผมก็เลยเห็นรถขึ้นบนไหนอยู่
ค่ายสัวเขาด้านกลางพอดีสร้างโอ
มันอยู่หางกันเลย
ใหญ่จนล้น สั่ง600ยาวกว่านี้ที่ละขนส่ง ให้เท่าแก่ซื้อให้ยาวกว่านี้ไป มันสั่นโพดว่าตะกี้ขายรถบ่ยาวปานนี้เนาะ
ปีนึงมี1,000แล้วก็
พอดีพอดีพอดี
พ่อก่อนพ่อก่อน มาอยู่ โอ้ยประมาณที่แล้วผมขี้เมาแล้ว
โอ้ยมันโพว่ะ แต่ที่จริงยกขึ้นเลยก็ได้เด้ แต่ว่าเขาห้อมกลางพอดีนี่
ความกลางกับข้านี่ดิ
หืม ยกขึ้นสั่นยกขึ้นเอา
ยกขึ้นไปเลยยกไปโลด ก็ได้ก็ถอดไปทั้งหน้าที่หน่อย
ใส่ ใส่ไร
ผ่านยาวเกิน มาด่าทางนี้เด้อบัด
ตั้งเอาขี้เมาอ่ะ มันจะปลายหางนิดไหม นี่เราปลายหาง
ยุกแลนเลยเด้
เจ้าเขาลองงับถึงบ้านนอนอยู่
มันบ่วีดดอกคำว่าถอดออก
เอาคืนเราจะเปลี่ยนเราไป
อ๋อขึ้นรถเรียบร้อยครับผม
โอ้ยยังยาก
สวยงามมาก M7508 ครับ ขอบคุณนายเฮียจากอำเภอชานุมานอีกครั้งนะครับผม มาใช้บริการคูโบต้าศรีเมืองยนต์ตระการพืชผลครับ บินตรงมาเลยนะครับผม สวยงามมากขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดี ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับผม